E
ของ
M U ขีด เอ สอง หมายเลขหนึ่งสี่ห้าเจ็ดครับ ก็ขบวนนี้ไปทาง บางหว้าครับ ก็ ประกาศดีช่วง หัวค่ำ วันพุธวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับ ก็ ผมไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส ตามปกติที่สถานีสะพานตากสินครับเรือออกแล้วออกจากในชานชาลาที่หนึ่งครับ
Attention please. This train is for
ไปแล้วโอ้รถสมาครับ ก็ วันนี้เทศกาลวันคริสต์มาสครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปีครับ โอ้รถสมาครับ E M U ขีด วี สาม หมายเลข หนึ่งเก้าเก้าแปดครับ โอ้ในวันนี้ผู้โดยสารเยอะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ขบวนนี้ไปทางสนามกีฬาแห่งชาติครับ ไปแล้ว นี้ไทยตามปกติที่สถานีสะพานตากสินครับ ไปแล้ว นี่ครับ
สบู่
E M U เอ็น วี สอง วี สอง วี หนึ่งนี่อ่ะ หนึ่งเก้าสามหก วี หนึ่งครับ อี เอ็ม ยู ขีด วี หนึ่งครับหมายเลข หนึ่งเก้าสามหกครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้ มันภาพยนตร์ด้วยครับ ผมไม่เคยดูครับ
Attention
หนังเรื่องนี้ครับ
This train is for National Stadium.
ไป โฆษณามา วัยรุ่น สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ในโรงภาพยนตร์ครับ ผมไม่เคยดูครับ ไปแล้ว ออกจาก สถานีสะพานตากสินครับโอ้รถสมมากครับ ก็ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วอีกไม่กี่วันเองครับ ก็ผมเดินทางกลับบ้าน ผมนั่งผมนั่งขบวนรถ เร็วด่วนพิเศษช่วยได้ที่เก้าห้าห้าครับ ก็จองตั๋วเต็มหมดแล้วก็ผมจองยืนได้ครับ ก็ผมนั่งตอนไหนได้คันไหนก็ได้นี่ครับ ก็ผมว่างๆนั่งครับ ไปแล้ว
Attention please.
เอ็ม
The next train is for Bang Wa.
ยู ขีด
Passengers please queue up in the purple zone.
วี สอง หนึ่งแปดสี่เจ็ดครับ ผู้ไปโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please.
ไปที่ผู้สารเยอะ ครับ
This train is for บางหว้า
<laughs> นี่ นี่ผู้สัตว์รีวิวด้วยอ่ะจองดูครับเดี๋ยวออกแล้ว โอ้รถน้ำมากครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
กำลัง
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
เข้าดิ่ง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
อี เอ็ม
Attention please. The next train is for Bang Wa.
ยู ขีด วี สอง
Passengers please queue up in the purple zone.
หนึ่งแปดสามเก้าครับ อี เอ็ม ยู ขีด วี หนึ่งครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
เอ็มยูขีด วีหนึ่งหมายเลขหนึ่งแปดสามเก้าครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
นี่ไปโฆษณาเดิมครับ โอ้เรือรถสายสีทองมาด้วยครับ กำลังออกสถานีอนุสาวรีย์ครับ มาแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
โอ้ไฟเทพครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
มาแล้วกำลังทำในน้ำทะเลครับ E M U ขีด เอ หนึ่งหมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ โอ้ไปโฆษณาสีชมพูครับ วันนี้ผู้สารเยอะครับ สนามวุ่นวายครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
โอ้รถเยอะมากครับ เมื่อกี้คนลงมา คนเอคนต่างชาติครับ มาแล้ว กำลังเข้าโค้งครับ E M U ขีด บี สาม หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับ โอ้ไฟโฆษณามาครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
แล้ว
Attention please.
E
The next train is for Bang Wa.
M U ขีด เอ สอง
Passengers please queue up in the purple zone.
หนึ่งสี่หกหกครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ก็จะจะใกล้ถึงแล้ว ก็ผมนั่งขบวนรถเร็วด่วนพิเศษช่วยโดยสารที่เก้าห้าห้าครับ กรุงเทพศรีอยุธยาครับแต่ผม เขาจองหมดแล้วครับแต่ผมจองยืนได้นั่งตรงไหนก็ได้ครับหรือนั่งท่านไหนก็ได้ครับรถออกแล้ว โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับก็จองเต็มหมดแล้วครับ ก็บอกนั้นนะเออตอนที่นั้นนะรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วครับ ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ กำลัง เข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ ก็กลับบ้านผมนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส จากเออจาก สถานีสะพานตากสินกลง ที่สถานีสยามครับนั่งต่อรถไฟฟ้าสายสุขุมวิทครับ เอ็ม ยู ขีด วี สอง หมายเลขหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ครับ พวกไปเพื่อน้ำเดิมครับ ก็ใกล้เดินทางกลับบ้านแล้วครับก็ ช่วงเทศกาล ต้องรักปีเก่าต้องรักปีใหม่ครับ มีผู้สารเยอะครับ ขายแล้ว
แห่งชาติ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
เอ็ม ยูขีด
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
เอ หนึ่ง
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in
หนึ่งหนึ่งห้าเก้าครับ
และยืนยันในผลสอบของคดีเพราะเป็นความระยะแผนที่
ระบุเจตนาการถอนฟ้องเมื่อจงใจกล่าวคำให้การหรือเข้าใจผิด หากจงใจและให้การเท็จอาจถูกดำเนินคดี
นี่ผู้โดยสารเยอะครับ ก็มีหลายขบวนครับสารสูงครับ
นายกรัฐมนตรีเปิดงานคิกออฟสาม
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
และท่องเที่ยว
Attention please.
ร้อยเปอร์เซ็นต์
This train is for National Stadium.
พยาบาลเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพลตฟอร์ม X เปิดผลที่สุดแห่งปีโดยแพลตฟอร์ม โดยน้องหมูเด้งออฟฟิโกได้จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีคว้ารางวัลมีมแห่งปี
ผู้โดยสารขึ้นลงเรียบร้อยครับ
สองพันยี่สิบสี่ ด้วยสถิติ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านโพสต์สร้างปรากฏการณ์ที่คนพูดถึงบนโลกโซเชียลทั่วโลกตลอดทั้งปี
ไป
สองพันยี่สิบสี่ ประโยชน์ดีๆมีให้คุณ
โอ้ยจะตั้ง
สำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์
เอ็ม อี
The next train is for
เอ็ม ยู ขีด
Passengers please queue up in the
บีสอง
zone.
อีกแล้ว หมายเลข หนึ่งแปดสี่แปดครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
โอ้มีผู้โดยสารเยอะครับ เฮ้ ลงตามชาติระบายผมครับ คนผู้โดยสารตามชาติระบายผมครับ ดูของแล้วเดี๋ยวขอไทยขบวนนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ ก็กลัวอะไรขบวนครับ ขอแค่นี้ก่อนครับ ก็กดช่องสถานี บี ที เอส สมาธิสิงห์กับวุฒิธานนี้แล้วก่อน